ที่แรกหัวคำ2 ทุ่มไปเปิดเบื้องหลับแปลนไม้ลายอยู่ว่ามีคนไหม
พี่น้องมาเด้อ
คอยแล้วว่าสิปูจัก3 ทุ่มละพ่อไป3 ทุ่มมืดอื้อคือ
เอาสิเจ้าเวทีเลยมือนี่อนุญาตได้
ขอปูทั้งนี้นะถอเบิ้งแต่สวงน้ำเลียงดอกหางเคียงข่อยบ่เบิ้งเต้นดอกข่อยลำคาญ
ครับ โอ้เต้นดีอยู่เด้อเบิ่งให้จังน้อยเด้อเต้น
ข่อยมักเต้นข่อยไปเบิ้งกบในของเงี้ยข่อยซักกันแล้ว
คนละเต้นเลยคุณนาย
เต้นดีก็นั่นบ่ได้เปลี่ยนเสียผ้ายากเห็นหอดดากเห็นหอดก้น
เอาบ่เป็นหยังหรอกเอาปูทั้งนี้
ปูนี่เนาะนอนเบิ้งลำเลียง
ช่วงลำ
ช่วงลำเลียงปลุกเด้อ
เอาเดี๋ยวดิปลูกช่วงลำเรืองช่วง
เอาอันนี้
ไม่อยากอีกล่ะ
ว่าสิปูนี่มันนี่ยังตั้งขมออยู่นี่
โอกาตาแม่ค้าแล้วมาฝากไว้ไปขายของเอง
แม่ค้าทางไหนมันมาตั้งกะตาไว้ดีแม่ค้าทางไหนกูถามเนี่ยมันมีอภิสิทธิ์ไม่โสมันตั้งมาดีพ่อแม่มาจัดงานไว้ดี
เล่าเฮ็ดบุญคือการลงไปขายของเรา
กูเดาว่าผิดซุ่มเลยไอ้ที่ซุ่มมันอีหมุนกันเลยมันน้องแก้วมันนี่มันน้องบอลนี่เนี่ยมาตั้งกะตาไว้นี่
เอามันก็มาขายของกันที่เนี่ย
ขายของกับขายของอื่นมาตั้งกะตาจองที่จองทางไผเขาก็อยากตั้งกันตัวชีวิต
เจ้าปูฟากกันจะน้อยก็ได้คุณนายบ่แม่น
กูบอกมาคนลำไล่ กูด่าให้กะตามายืนเถียงซอยกะตางาบงาบตาสวดมากอกมากอกกะตาเป็นเมียมันกูถามเนี่ย
เดี๋ยว
เริ่มเจ็บหรอกกู
เตะก็คือว่าสิคือข่อยยังน้อยเนาะ
ไผที่เตะถือข่อย
มาสิว่า
เป็นบ้าที่ข่อยสิว่าเตะถือข่อยยังไม่ข่อยกะเตะถือเจ้ากูตัว เอ้หมอนี่กูไหวจะเข้าเนี่ย
โอ้ คุยแห้งเนาะพี่น้องคนล่ำมันรวยเลยเด้อนาฬิกาทองคำจักแหวนเพชรแหวนพ่อใส่สุนิ้วยิงมาก็ใส่หอนนิ้วตีนอุ้ยกระเป๋าทองคำรวย
จากรวยบ่รวยแล้วซื้อโคศกเถ่าๆจังจะไปเผาถิ่มมือละ3 คนก็ได้ดิ ปู
ปูแล้ว
ล้วนๆเด้อ
ปูแล้ว
ยาสเปลเสียกับไก่เป็นอันขาด
เป็นยัง
มันจิกกัน
โอ้เอาปูเรียบร้อยแล้วครับคุณนาย
เต็งปูจะเข้าก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษได้เปล่าครับโทษ
บอต้องโต๊ดเต็งอย่างเดียวเต็งเต็มสูบห้ามยักห้ามไม่ยักยางไก่
มันมีอยู่บ่อยาก
ทะไลให้แน่ขันยักยางไก่ดินไส้โผกข้อมันหลด
ขายของก็ขายบ่ดับบ่ดีขายบ่ดีป่านนี้ย่านกลับไปขายหีอยู่พัทยาอยู่
บ่ต้องไปพัทยา25 26ไปกรุงเทพแน่
โอ้ยพลังของมาคักไอ้ว่าจะได้จะว่าขันไปขายแต่ตารางบ่ได้สิมาขายเทิงๆพอนะเอาซื้อซอยข่อยได้ดีเอ้ยหลายสิ่งหลาย
อันมัน แม่ข้าแม่ข้ามันมีอย่างแน่น้ำเจ้าขอยสิซื้อไปฝากลูกขอย
มีหลายอย่าง โอ้ยเจ้าสิลบข่อยไปใส่แสดงว่าเจ้าบ่อยากซื้องอ
ยืนเจ้าหันเราก็ว่ากับข่อย
โอ้ เอา ว้าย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 เฮ้ย วันไหนสิเล่นก็ล่ำเลียงกูถามเลยเถอะฮะ
โอ้ยเถ่าหายเหรอ กูหล่นนาย
ย่างหนีก้อยก้อยดากบนลิ้นกินวัดเหรียญบาทวันนี้ที่ไปใส่
เดี๋ยวข่อยเหี่ยวจะเข้าก้อนข่อยสินับเอาเงินเจ้าให้ได้ละดีดมือนี่
ฮะ ที่ไป เอา ไม่ยังไม่เหี่ยวหดกูจอกจอกไปเอา สั่นคนอีกทีค่ะ มันไผ่ดากเพอเวอร์จังไงเหรอ
เอาผู้ใดนอนมาสร้างกาดึงมาไข่สากูแท้
เพราะว่าจะดึงแล้วกูถกเอาเบิร์ดอีกกูบอกใคร
เอาคือได้ยิน
มองเงินเมียนไปหมอไปเหี่ยวมึงเหี่ยวหดกูจอกจอกกูว่ามันขอนไม่ดีขี่ขา
เอาคือได้ยินแต่เสียงตัวคนไปสาย
โตอยู่ข้างหลังตีนอยู่ข้างหน้า ก็จะเห็นโตเห็นหน้าหันหน้ามาข้างหลัง
โอ้ยอยากเห็นข้างหลังแต่ว่าบ่หันหน้าได้บ่
พอได้
ตี
หันมา
ว้า
บัดใดแท้กูเดาว่ามีผิดกันซื้อเลขมันว่าถือ โอ้โหบัดใดแท้อีแม่ข้าหนาหมาลุย
เอาคือว่าจังสัน
ขายของนี่ว่าขายบ่เบิ้งหนาเบิ้งตาบ่ขายเบิ้งจริยามารยาท มองเงินมีขายสังกะสีขายหลายๆมันก็อ้อมไปขายที่เมื่อว่าขายวนๆเวียนแต่มองมีคนนี่แท้ก็
เอาขายของก็สิขายหมองมีคนตัวหมองบ่มีคนกูก็ไปขายปลาซาพุ่นแล้ว
พูดนะคันได้เว่าอ่ะ
โอปาด
ตกใจเห็นเฮา
สวัสดีเจ
เมื่อเอิญกูเจเจเด้อกูว่ามันกะลีเด้นี่
ให้เอิ้นอีหยังสนะ
เอิดแท้ที่มองเอิดคนน่ะ
โอ้ไอสวัสดียาย้อมผม
ยาย้อมผมอีหยังอีก
มาดาม
มึงจะยอมกูว่าคือมาดามมึงก็ว่าจะ
ปาดมาเบิ่งหมอลำสมีเจ้าก็ใส่สุดพระเอกใหญ่มาเนาะ
เป็นอย่างน้อสุดพระเอกไง
ไหมไทย
พวกกะลีดมาสมัยหอนอบาบที่มึงก็จะยองถือแท้ขายยังไงล่ะสิอุดหนุน
โอ้ยมีหลายสิ่งหลายอย่างเจ้าอยากได้อีหยังมาดามมีสากกระเบียยันเลี้ยรัวปูนแล้ว
เอาสากกระเบียมายำแก้ห้อนจังอันมันก็ดู
โอ้ยเห็นสากกระเบียคุณเป็นไอติมหลอดไปละบัดเนี่ย มันบ่มีได้สากกระเบียข่อยเว้าซื่อๆนอกจากสากกระเบียอะไรมีเหมือดอยู่
กระสันเอาเลี้ยลบมาหนึ่งล่ำกูสิชี้แม่บ้านกูเหมือนเศร้า
กูเหลียใจเด้วะ ไอ้สากกระเบียยันเลี้ยรถมันบ่มีได้มันเป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปรยของแม่ค้าแม่ขายเขาเว้ากันซื่อๆได้เดี๋ยวนี้แม่
ตกลงมึงขายหยังหาว่าสากกระเบียยันเลี้ยลบบัดกูซื้อหยังหรอบ่มีจักแนว เสกูซื้อหยังล่ะบัดกูถามก่อน
นี่แม่หอยอ่อนต้นเอเตียนอยู่มือข่อยสิบกว่ายางเศร้ากว่ายางเรียกเอาทำแม่
กูพีกิ้งก่อน
เป็นอย่างขึ้นเป็นตะดังยากแต่เป็นเม่นสิ
ใส่สุดไหมแล้วมันติดกู
บอกมันเป็นเม่น
หอยอันต้อนเต้นนี่นี่ติ
จ้า
บักมองมันไม่บ่
บอบักม่วงมันบ่มี
นั่นเด้
อันนี้บักม่วงกู
กัสโลกวงสม
ไอ้บักม่วงสมกับเหมือนแล้วผู้บ่าวเขาเจ้าซื้อแก้มเราหมดไปว่าเนื้อไม่เอี้ย
นั่นเด้
ไปเลี้ยงแต่บักม่วงเปรี้ยว ทำรสดีพ่อ
กัสนาบักม่วงแรด
บักม่วง แรดก็หมดแล้วผู้สาวซ้ำน้อยบ้านเฮาซื้อสแตกดีดี
แล้วมึงเหลียบักม่วงหยัง
เลี้ยงแต่บักม่วงกะลี
กูว่ากินบักม่วงกะลี
เอาเป็นหยังนอ
กูย่านไปหยำถึกแม่กู
เอาลูกอีกะลีตัวนี่แม่
มึงเป็นโหติ
จ้า
กะสันเอาแนวอื่นมา
แม่หยังเอี้ย
เอากลมๆมา
อีหยังล่ะ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาเด็กน้อยเขาจะหมอไปหาหงหอหัวคำมันแม่
นั่นดิ
โอ้อันนี้เหลือแต่ไข่นกแต่แต่
เอากูว่ากินไข่นกแตกแตกกันยังวะ
เอาเป็นหยังล่ะหือ
กูซักมันมีคำว่าแตก
ผมบ่ถือกันเนาะ
ก็ถือกันจังเสีย
จ้าเอาทำไมก็ได้มันมีหลายอย่าง
เอาแนวบำรุงกำลังไม่กินมึงกันนาเล่นให้โลสอดแกงง่วงเหงาหาวนอนมีตะอ่อนเปียบเพียแรง
มันหยังเนี่ยมันรุ่งกำลัง
รังนก
โอ้ธรรมดาคนบ่ได้รับแล้วนอนเล่นโบกเล่นไพ่เสียเฮียเสียแห้งมันต้องกินรังนกตัวใหญ่
ถูกต้อง
แต่ว่าคนบ่ได้แช่เย็นได้มือนี่
ว่าเป็นหยังมือนี้กูปวดแขว
โอ้กินธรรมดาก็ได้เนาะ
เออ
เอา จ่ายมาเลย45 บาทเขาบ่มักเงินเส้นเขามักเงินสด
ที่ว่าห้างนกนี่หมายถึงแบนรังนกที่เป็นกวดเป็นน้ำแซในตู้เย็นพุ่นอีปอบมึง
อ้าวเฮ้ย
อันนี้มันห้างนกจอกตัวนี้มึงจะไม่พอมึงลำละไปนอนเที่ยวเยี่ยมอยู่คือง้อคือกล้วยนี่ตี ปึกปนีมาสร้างกาเป็นกะหรี่อยู่พัทยาแต่มึงแม่
เอาบ่เป็นจังไดข่อยก็จะเห็นข่อยกะหรี่โอ้ยข่อยฝรั่ง
เอาไป อ๋อมันติค่อยกะหรี่ กะหรี่มันมีกระเทยนี่เป็นกะหรี่
มีโพดมันก็เกี่ยวให้ไปเป็นอยู่
อุ้ย กูสิไม่ได้ซื้อจักเม็ดได้เงินกะหลายพะโลดนับกับว่าท่าน
เอาเนื้ออื่นก็ได้ตัวเอี้ย
เอาจังสิเอาแนวง่ายๆมา
แม่นหยังล่ะ
เอาแนวเหม็นๆมายำมึงโดนนั่น
โอ้เจ้าจะกินขี้เตีย
แน่
เอาอ้าปากขึ้นเขาที่โต๊ะได้กินเอาคอยหยำแล้วระวังตดข้าคอ
โอ้ ย รถว่าหูจักความหมายมันสิเหม็นแต่ขี่กับตดเท่านั้นทีเดียวนี่แหม่
โอ้ยสองอย่างขี่กับตัวเราของเหม็นน่ะนะ
หีกวงเหม็นก็นั่นสิบเท่าผุนตัว กวงก็จะบ่ปากน้ำกับว่าไหลปอบทางบ้านนี่ ที่ว่าเหม็นเหม็นนี่ที่นี่กูหมายถึงปลาหมึก
โอ้ยถ้าว่าจะได้เหลืออยู่พอดีตัว
ขายจังไหนปลาหมึกอ่ะ
คนเสือปมือคนขายเอาเงิน
กูถามมามึงขายไม่จักบาท
โอ้ไม่ละ5 บาท